สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์เอ่อความตึงเครียดตรงชายแดนไทย-กัมพูชานะคะ ที่มีการกล่าวหากันไปมาเรื่องเหตุปะทะ เรื่องการละเมิดข้อตกลงต่างๆ โดยเราจะดูจากข้อมูลชุดหนึ่งที่เรามีอยู่ค่ะ ข้อมูลชุดนี้เอ่อได้มาจากเอกสารสรุปข่าวนะคะ ชื่อว่าหลักฐานโต้แย้งข้อพิพาทไทย-กัมพูชา ซึ่งเขารวบรวมข้อกล่าวหาแล้วก็หลักฐานที่แต่ละฝ่ายเอามาแสดงในช่วงนั้น เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจแก่นของเรื่องนะคะว่าฝั่งไทยกล่าวหาอะไรบ้าง แล้วฝั่งกัมพูชาเขาปฏิเสธหรือเรียกร้องอะไรกลับไป โดยอิงจากเอกสารนี้เป็นหลักเลยค่ะ มีจุดหนึ่งที่เอ่อดิฉันว่ามันสะดุดตามากในเอกสารนี้คือมีข้อกล่าวหาเรื่องการจัดฉากหลักฐานด้วยนะคะ ซึ่งฟังดูค่อนข้างแรงทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันค่ะว่าในเอกสารเนี่ยเขาให้รายละเอียดเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้าง เอาละค่ะมาเริ่มแกะประเด็นนี้กันเลย เริ่มจากฝั่งไทยก่อนนะคะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยระบุว่าฝ่ายทหารหรืออาจจะรัฐบาลไทยในตอนนั้น เขากล่าวหาว่าการปะทะกันที่ชายแดนเนี่ยมันเริ่มจากฝ่ายกัมพูชา เป็นคนละเมิดข้อตกลงหยุดยิงก่อนค่ะ
ครับก็คือฝ่ายไทยชี้ไปว่าอีกฝ่ายเป็นคนเริ่มก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เอกสารยังบอกด้วยว่าไทยกล่าวหาว่าฝ่ายกัมพูชามีการปฏิบัติการที่เอ่อที่อันตราย อย่างเช่นไปวางทุ่นระเบิดใกล้ๆพื้นที่พลเรือน ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อกำลังพลของไทยด้วย ตรงนี้ก็นับว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงพอสมควรเลยนะคะ
ครับ เรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยเป็นประเด็นละเอียดอ่อนมาก
แล้วทีนี้ฝ่ายไทยเขาอ้างอิงหลักฐานอะไรบ้างล่ะคะ
ตามเอกสารเนี้ยนะคะ ไทยบอกว่ามีหลักฐานอยู่หลายอย่างเลย มีทั้งคลิปวิดีโอ มีเอกสารต่างๆ แต่ว่าเอ่อดูเหมือนจะมีชิ้นหนึ่งที่เขาเน้นเป็นพิเศษเลยคือ โทรศัพท์มือถือค่ะ ที่อ้างว่าเก็บได้ในพื้นที่ที่มีการขัดแย้งกัน ใช่ครับ การอ้างถึงโทรศัพท์มือถือที่เก็บได้นี่เอ่อน่าสนใจมากเพราะในเอกสารระบุว่าฝ่ายไทยเชื่อว่าข้อมูลในโทรศัพท์เครื่องนั้น ทั้งภาพถ่ายหรืออาจจะเป็นข้อมูลการติดต่ออะไรแบบนี้ มันสามารถชี้ให้เห็นถึงการเตรียมการวางระเบิด หรือทุ่นระเบิด แล้วก็การประสานงานของฝ่ายกัมพูชาได้เลยครับ คือมันถูกนำเสนอเหมือนเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่แบบว่าจับได้คาหนังคาเขาอะไรทำนองนั้นเลย
โห ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ก็ถือว่ามีน้ำหนักมากเลยนะคะ แล้วนอกจากเรื่องปฏิบัติการโดยตรงแล้ว ประเด็นเรื่องจัดฉากที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นล่ะคะ เอกสารว่ายังไงบ้างคะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยนะคะ ชี้ว่าไทยได้นำเสนอเอกสารบางอย่างเพิ่มเติมด้วย ที่อ้างว่าเป็นเครื่องยืนยันว่ามีการจัดฉากเกิดขึ้นโดยฝ่ายกัมพูชา อาจจะหมายถึงการสร้างสถานการณ์ หรือว่าสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา
อ๋อ จัดฉากนี่คือสร้างเรื่องขึ้นมาเลย
ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ทางการไทยก็ได้นำเสนอต่อเออทูตทหารต่างประเทศแล้วก็สื่อมวลชนด้วยนะคะ ไม่ได้เก็บไว้เฉย
ครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ คือการกล่าวหาเรื่องจัดฉากนี้แหละครับ อย่างที่คุณว่ามันแรงมาก เพราะมันยกระดับความขัดแย้งจากแค่การปะทะกันทางกายภาพ หรือแค่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ไปสู่การกล่าวหาว่าอีกฝ่าย มีเจตนาทุจริตเลยนะ คือตั้งใจสร้างข้อมูลเท็จขึ้นมาเลย ซึ่งอันนี้มันเป็นการโจมตีไปที่ความน่าเชื่อถือของอีกฝ่ายโดยตรงเลยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันลึกไปกว่าแค่การสู้รบกันแล้ว
ใช่ครับ และการที่ข้อมูลระบุว่าไทยเลือกที่จะเชิญเอ่อทูตทหารต่างประเทศกับสื่อมวลชนมารับฟัง พร้อมกับแสดงหลักฐานเหล่านี้เนี่ย มันก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนนะครับ ถึงความพยายามที่จะสร้างความชอบธรรมให้กับข้อกล่าวหาของตัวเอง ในเวทีระหว่างประเทศ การมีบุคคลที่สามรับรู้ โดยเฉพาะตัวแทนจากนานาชาติเนี่ย ก็เพื่อหวังผลเรื่องความน่าเชื่อถือ แล้วก็การยอมรับในระดับสากลนั่นเองครับ
เหมือนเป็นการเดินเกมทางการทูตแล้วก็เรื่องการสื่อสารไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ทีนี้พอฝ่ายไทยเปิดข้อมูลพร้อมข้อกล่าวหาที่หนักขนาดนี้ออกมาแล้ว ฝ่ายกัมพูชาเขาตอบสนองยังไงบ้างคะ ในเอกสารมีบอกไว้ไหมคะ
ระบุไว้ชัดเจนเลยค่ะว่าทางกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็โฆษกรัฐบาลกัมพูชาในตอนนั้นเนี่ยออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดเลยค่ะอย่างสิ้นเชิงเลย
ปฏิเสธหมดเลย
ใช่ค่ะ บอกว่าเป็นข้อมูลเท็จบ้างล่ะ ถูกตัดต่อบ้าง หรือไม่ก็เป็นการใส่ร้ายป้ายสีกันไปเลยประมาณนี้เลยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นการปฏิเสธที่เรียกว่าแข็งกร้าวแล้วก็ครอบคลุมทุกประเด็นที่ฝ่ายไทยกล่าวหามาเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากการปฏิเสธแล้วนะคะ เอกสารยังบอกด้วยว่า กัมพูชามีข้อเรียกร้องที่สำคัญคือ ขอให้มีการสอบสวนเรื่องนี้อย่างเป็นอิสระก่อน ก่อนที่จะมีการสรุปผลใดๆหรือว่าจะนำข้อมูลนี้ไปเผยแพร่ต่อสาธารณะ ตรงนี้น่าสนใจนะคะว่าทำไมถึงเรียกร้องแบบนี้ ฝ่ายหนึ่งถูกกล่าวหาเนี่ย การเสนอให้มีคนกลางหรือองค์กรอิสระเข้ามาตรวจสอบ ก็เหมือนเป็นการคานอำนาจการให้ข้อมูลของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็พยายามสร้างความน่าเชื่อถือให้กับมุมมองของตัวเองด้วย
อ๋อ เป็นเหมือนการหาคนกลางมาช่วยยืนยันว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ แล้วตามข้อมูลที่เรามีเนี่ยกัมพูชาเขาก็เน้นย้ำว่า หลักฐานที่ฝ่ายไทยอ้างเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกเปิดเผย หรือว่าตรวจสอบอย่างโปร่งใสเพียงพอ แล้วการรีบเผยแพร่ข้อกล่าวหา โดยที่ยังไม่มีการพิสูจน์ที่ชัดเจนเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีได้ ประเด็นเรื่องความโปร่งใสแล้วก็การตรวจสอบได้เนี่ยแหละครับที่เป็นหัวใจของข้อเรียกร้องนี้ของทางกัมพูชา
เข้าใจเลยค่ะ คือฝ่ายหนึ่งบอกฉันมีหลักฐานเด็ด อีกฝ่ายบอกเอ่อหลักฐานนั้นอาจจะไม่น่าเชื่อถือนะ ต้องให้คนกลางมาดูก่อน
แล้วก็เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายได้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงได้อย่างไง ใครจะเป็นคนสอบสวน แล้วจะมีอำนาจเข้าไปดูพื้นที่หรือเข้าถึงหลักฐานได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้คือความท้าทายใหญ่ในทางปฏิบัติเสมอเลยครับกับเรื่องแบบนี้
เป็นคำถามที่สำคัญจริง ๆ ค่ะ แล้วสื่อต่างประเทศล่ะคะ พวกเขามองหรือว่ารายงานเรื่องนี้ยังไงบ้าง มีระบุในเอกสารที่เราดูกันอยู่ไหมคะ
มีค่ะ เอกสารระบุว่าสำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งเลยนะคะ ให้ความสนใจแล้วก็รายงานสถานการณ์ความตึงเครียดนี้ รวมถึงการตอบโต้ทางการเมืองระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วท่าทีของสื่อต่างประเทศส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางไหนคะ เขาเอนเอียงไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าพยายามวางตัวเป็นกลาง ตามข้อมูลที่สรุปมาค่ะ ส่วนใหญ่เขาพยายามนำเสนอข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายควบคู่กันไปนะคะ แต่ก็มีบางสำนักข่าวเหมือนกันที่ตั้งข้อสังเกตหรือว่าให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าข้อมูลที่แต่ละฝ่ายเอามานำเสนอเนี่ยเอ่อมันยังต้องการการตรวจสอบยืนยันจากแหล่งที่เป็นกลางจริง ๆ ก่อนนะ ก่อนที่จะสรุปได้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่
อ๋อ คือก็ยังมีความระมัดระวังในการนำเสนอ
ใช่ค่ะ รายงานข่าวเหล่านั้นก็เลยมักจะอ้างคำแถลงของทั้งไทยแล้วก็กัมพูชา แล้วก็อาจจะปิดท้ายด้วยการเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายเอ่อลดความตึงเครียดลง แล้วก็หันมาเจรจากันอะไรทำนองนั้นค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ถ้าเราลงมองภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดที่เอกสารนี้นำเสนอมาค่ะ
ครับ ถ้าเราถอยออกมามองภาพใหญ่นะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นว่า มันไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งกันทางทหารตามแนวชายแดนเท่านั้นนะ แต่มันคือสงครามข้อมูลข่าวสาร หรือ information warfare อย่างเต็มรูปแบบเลยก็ว่าได้
สงครามข้อมูลข่าวสาร ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าในบริบทนี้มันแสดงออกมายังไงบ้างคะ
ประเทศ เพื่อสร้างความชอบธรรมกับเรื่องราวหรือ narrative ของฝ่ายตัวเอง แล้วก็การกระทำของฝ่ายตนเอง ในขณะเดียวกันก็พยายามทำลายความน่าเชื่อถือของข้อมูลแล้วก็ข้อกล่าวหาของฝ่ายตรงข้าม การอ้างหลักฐานต่างๆ การกล่าวหาเรื่องจัดฉาก การออกมาปฏิเสธ การเรียกร้องให้มีการสอบสวน ทั้งหมดนี้คือเครื่องมือในสงครามข้อมูลข่าวสารทั้งสิ้นเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือสู้กันด้วยข้อมูลข่าวสารแทนอาวุธ
ใช่ครับ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าในความขัดแย้งระหว่างประเทศสมัยใหม่ การช่วงชิงความได้เปรียบในพื้นที่ข้อมูลข่าวสาร การควบคุมเรื่องเล่า การสร้างการรับรู้ในเวทีระหว่างประเทศเนี่ย มันมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าปฏิบัติการทางทหารเลยด้วยซ้ำ กรณีพิพาทตามเอกสารนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับในเรื่องนี้
น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าการต่อสู้มันไม่ได้อยู่แค่ที่แนวปะทะจริง ๆ แต่มันยังสู้กันในหน้าสื่อ แล้วก็เวทีการทูตอย่างเข้มข้นเลย แล้วสถานะล่าสุดณจุดที่เอกสารนี้สรุปไว้เป็นยังไงบ้างคะ ความขัดแย้งทางข้อมูลเนี้ยมันคลี่คลายไปทางไหนหรือว่ายังไงคะ
ข้อมูลในเอกสารสรุปไว้นะครับว่า ณเวลานั้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายยังคงอยู่ในภาวะของการต่อโต้ แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อกล่าวหากันอยู่ค่ะ คือต่างฝ่ายต่างก็เรียกร้องให้อีกฝ่าย หยุดการกระทำที่ตัวเองมองว่าเป็นการยั่วยุ หรือว่าหยุดเผยแพร่ข้อมูลที่ตนเองเห็นว่าไม่ถูกต้อง
หมายความว่าสถานการณ์ก็ยังคงคุกรุ่นอยู่ในแง่ของข้อมูลข่าวสาร ใช่ค่ะ ตามเอกสารคือเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาเรียกร้องให้มีการสอบสวน ฝ่ายไทยเองก็ยังคงเดินหน้าชี้แจงข้อมูล แล้วก็หลักฐานที่ตนมีให้กับตัวแทนจากต่างประเทศต่อไป ตามแนวทางที่ได้ทำมาก่อนหน้านี้ค่ะ เอาล่ะค่ะ พอจะเห็นภาพรวมของการเผชิญหน้าทางข้อมูลจากเอกสารที่เราพิจารณากันแล้วนะคะ สรุปสั้นๆ ก็คือ ฝ่ายไทยเสนอข้อกล่าวหาเรื่องการละเมิดข้อตกลง การปฏิบัติการที่เป็นอันตราย และที่สำคัญคือเรื่องการจัดฉาก โดยอ้างหลักฐานอย่างคลิปวิดีโอเอกสาร แล้วก็ข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือ
ครับ ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาก็ตอบโต้ด้วยการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอย่างสิ้นเชิงเลย ชี้ว่าเป็นข้อมูลเท็จบ้าง ถูกตัดต่อบ้าง หรือเป็นการใส่ร้ายบ้าง พร้อมทั้งเรียกร้องให้มีการสอบสวนที่เป็นอิสระแล้วก็โปร่งใสก่อนที่จะมีการตัดสินใด ๆ ออกมา
ถูกต้องค่ะ เป็นภาพของการยืนยันแล้วก็ปฏิเสธที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
ครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราได้พิจารณากันมานี้ มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดต่อนะครับ เกี่ยวกับความท้าทายในการแสวงหาความจริงในข้อพิพาทระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันเต็มไปด้วยความหวาดระแวง แล้วก็ข้อมูลที่มันขัดแย้งกันเองแบบนี้
ค่ะ ความจริงอยู่ตรงไหนกันแน่
ลองคิดดูนะครับ เมื่อฝ่ายหนึ่งมั่นใจว่ามีหลักฐานถึงขั้นที่บอกว่าอีกฝ่ายจัดฉากเรื่องราวขึ้นมาเองเลยนะ ในขณะที่อีกฝ่ายก็ยิงกรานปฏิเสธ แล้วก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบที่เป็นกลาง มันสะท้อนถึงปัญหาที่เป็นแก่นแท้เลยว่า การจะเข้าถึงข้อเท็จจริงที่ทุกฝ่ายยอมรับได้เนี่ย มันยากเย็นแสนเข็ญเพียงใดในทางปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการเข้าถึงพื้นที่จริง ๆ หรือการตรวจสอบหลักฐานด้วยองค์กรที่เป็นกลางอย่างแท้จริงเนี่ย อาจจะทำได้ยาก หรือว่ามีข้อจำกัดมากมาย นี่อาจจะเป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะครับ ในการจัดการความขัดแย้งในลักษณะนี้ ว่าเราจะก้าวข้ามวังวนของข้อมูลที่ต่างฝ่ายต่างก็นำเสนอในมุมของตัวเอง เพื่อไปสู่ความเข้าใจร่วมกัน หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือข้อเท็จจริงที่เป็นกลางได้อย่างไร